อันนี้เขาเรียกปะเขาเรียกว่าเอามาทอดกรอบเหรอ
ใช่พี่เป็นทอดสามรสนะจ๊ะ
สามรส อ่ะหนูลองชิมสิลูกเป็นไงมั่ง นี่หอยหวานลายเขาสวยนะ หอยหวานลายสวยมากเลย โอ้โหตัวละ80 บาท 80 บาท 80 บาท อ๋อ ถุงละ100 2ถุง180มีลดราคาให้ด้วย มีลดราคาให้ด้วย นี่หอยพิมพ์เหรอฮะ
หอยหวาน
หอยหวาน
อันนี้เป็น
หอยหลอด
มีสามรสกับหวานน้อยแล้วก็เป็นหอยลายค่ะ
อืม
ถ้าเป็นไม้ก็ไม้ละ10 บาท
นี่แต่ตัวมันอ้วนนะ
อ๋อ
แต่ตัวอ้วนนะเนี่ย
ตัวอวบ
เออเนี่ยอ้วนอ้วนนะเขาให้เลยอ้วน
ว้าว เรียกใบชะครามเหรอเอาไป
ใบชะคราม
เห็นเคยเอาไปแกงส้มใช่ไหม
จ้ะแกงส้มได้ทอดอะไรก็ได้จะแกง
ทอดกับไข่แบบชะอมได้ใช่ไหม
จ้ะทอดกับไข่เหมือนชะอมอ่ะ
มันจะมีรสเค็มอยู่แล้วใช่ไหมคะ
รสเค็มในตัว
อ๋อค่ะ หมูยอกุ้งสุก นี่ยำวุ้นเส้น น่ากินมากเลยเล็กอย่างหนึงเดี๋ยวตำข้าวโพด
วันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่ดอนหอยหลอดนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ได้ชื่อว่ามีสันดอนดินเกิดขึ้นมากมายนะคะ ตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำแม่กลองค่ะ ตรงนี้นะคะมีตลาดชุมชนที่มีอาหารทะเลขายเยอะมากมายนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยค่ะ เดี๋ยวตามมาชมนะคะ มีอะไรที่ทุกท่านต้องชอบแล้วก็ต้องอยากจะมาเที่ยวซื้อของกินกันนะคะ อร่อยถูกปากแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยค่ะ
นี่เขาเรียกใบชะครามเหรอเอาไป
ใบชะคราม
เห็นเคยเอาไปแกงส้มใช่ไหม
จ้ะแกงส้มได้ทอดอะไรก็ได้จะแกง
ทอดกับไข่แบบชะอมได้ใช่ไหม
จ้ะทอดกับไข่เหมือนชะอมอ่ะ
มันจะมีรสเค็มอยู่แล้วใช่ไหมคะ
รสเค็มในตัว
อ๋อค่ะ ดอกเกลือ
ดอกเกลือไปใส่แกงใส่อะไรได้ทุกอย่างไปล้างผักล้างอะไร
แล้วติดใจเลยเดี๋ยวค่อยมาสั่ง ไปกินเลย
ร้านเจ๊ปุ้มส้มตำรสเด็ดนะคะ ที่ดอนหอยหลอด ดอนหอยหลอดเปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงเปิดทุกวันเลย เปิดขายทุกวันนะคะ อันนี้ของหนูป่ะ เหลืออีกอย่างหนึ่ง น่าทานมากเลย อันนี้ยำวุ้นเส้นทะเล มีกุ้ง มีปลาหมึก หอยแครง หอยแมงภู่ อันนี้เป็น ตำอะไรเอ่ย หมูยอ หมูยอกุ้งสุก เนื้อมะละกอ ท่าทางจะกรุบกรอบ นี่ค่ะเมนูตามนี้เลย เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ใกล้ทะเลนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ ถ้าเป็นวันหยุดคนจะเยอะกว่านี้นะ นี่หมูยอกุ้งสุก นี่ยำวุ้นเส้น น่ากินมากเลยเล็กอย่างหนึ่ง เดี๋ยวตำข้าวโพด วัดสาขา เราเข้าทางตลาดอีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้นอกจากมีตลาดแล้วก็ยังมีขายของชุมชนนะคะ ร้านอาหาร ร้านก๋วยเตี๋ยว มีที่จอดรถด้วย มีสวนอาหารลุงขัน มีปลา
พี่ชิมได้เลย
นี่ปลาอะไรเนี่ย เหมือนปลาทูเลย เจอจนได้ นี่ปลาทูป่ะ อันนี้เขาเรียกปลา เขาเรียกว่าเอามาทอดกรอบเหรอ
ใช่พี่เป็นทอดสามรสจ้ะ
สามรส อ่ะหนูลองชิมสิลูกเป็นไงมั่ง
ว่นยับเลย
ถุงละ100เดี๋ยวดูปลากัน มีปู มีปลา อันนี้อะไรหอยหลอดเหรอฮะ
ค้างหอยเชลล์พี่
หอยเชลล์ หนูเอาอะไรหนู อันนี้เลย บอกเขาเลยเขาจะได้จัดการให้ ปลาทู ปลาทูค่ะครึ่งโล ค่ะ ค่ะถุงนึง โอ้ มีปูด้วย อันนี้ทำเองหรือรับมาฮะ
ทำเองค่ะพี่
อ๋อ
ทอดแล้วมันก็กรอบ
นี่นะคะ ขายหลายอย่างปลาทูสามรสหัวปลาทูสามรสนะคะปลาทูราดพริกค่ะ ออกหลายรายการแล้วนะคะ ผู้หญิงหากินนะคะ มีเยอะแยะเลย ชวนชื่นนะคะ ชวนชิมนะคะ
ผู้หญิงทำมาหากิน
ร้านดังร้านดังย่านอะไรนะ
ดอนหอยหลอด
ดอนหอยหลอด พวกปลากรอบปลาทาโร่ปลาหวาน เยอะเลย ของกินเยอะนะคะถุงละ100เดียวนะคะ ราคาไม่แพงด้วย อันนี้ที่เสียบไม้แล้วก็ไม้ละ10 บาทเองนะคะ มีทั้งหอยหลอด หอยหวาน ปลาหวานนะคะ ราคาไม่แพง ดอนหอยหลอดนะคะ อันนี้เป็นก้ามปูแกะแล้ว ก้ามปู
มันต้องมีนั่น ไก่
กรรไกรที่ตัดก้ามอ่ะ
จิ้มลิ้นนะ
อู้เพื่อนๆ50 บาทเอง นี่หอยหวานลายเขาสวยนะ หอยหวานลายสวยมากเลย โอ้โหตัวละ80 บาท 80 บาท 80 บาท
ต้องยำ
กั้งยำอ่ะ ถุงละ50 บาท หอยดอง3 ขวด100 บาท ใส่เครื่องยำใส่ หอม ต้นหอมหอมซอยนะคะ ขิง น้ำมะกรูด ใส่
ต้องซื้ออย่างอื่นมาฝากมัน
อันนี้ ไก่ย่างอ๋อ อันนี้ปูแกะแล้ว
แกะกล้ามด้วย
เมื่อกี้เท่าไหร่ กี่ขีด ไม่รู้
ไม่รู้
เราเดินไม่ทั่วไงไปลูก
ไม่เอา
เอาไหม
ไม่ไหว
3 ถุง 100เอง
ข้าวหอยแครงกล่องหนึ่งของผู้ถุงหนึ่ง 120
มันโง่อะ มันโง่
อ๋อ
เยอะมาก
ตอนนี้อิ่มแล้วนึกไม่ออกแล้วตอนนี้ถูกมากเลย ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย มีน้ำจิ้มให้พร้อมเลย
ปูปลา
หมึก
หอย
มีของกินเยอะมาก
เป็นปลาเอ้ยหมึกไข่ หมึก หมึกไข่ปลาไข่
ขายไม่แพง
ร้านนี้เยอะ หอยลอดเหมือนกันคล้ายๆเขาสองฝั่ง
สองฝั่ง เราก็เลยมาถ่ายทั้งสองฝั่งเลย
ร้านเจเดือน
ร้านเจเดือนนะคะ อันนี้เป็นกรอบๆกล่องละ25
หวานหวาน
หอยลายอีก
เจ๊เล็กไปไหนวะ
ผัดเป็นหอยลายอ่ะ ใช่ มีน้ำพริกเผาใบโหระพาแถม ไม่ต้องรีบผัดลูก
นี่หอยหลอด
พรุ่งนี้ผัดได้ไหมคะ พรุ่งนี้ค่อยผัดก็ได้มันอยู่ได้อีก2 วัน
นี่หอยหลอด
มี4 โลกับ2 โล เดี๋ยวมีใบโหระพาให้
อันนี้ต้องใส่พริกเผาไหมใส่โหระพา
มายำไง
แค่ไข่ อย่างอื่นไม่ได้ค่ะ
กระดองมันกินได้ที่ไหนล่ะมันแข็ง
ข้างในมันไม่มีเนื้อ
ไม่มีอันนี้ยำฟรีด้วยอันนี้ อ๋อถุงละ100 2ถุง180มีลดราคาให้ด้วย
อันนั้นปลาหมึกปลากรอบ
มีลดราคาให้ด้วย นี่หอยพิมพ์เหรอฮะ
หอยหวานครับอันนี้เป็นหอยหลอด
หอยหวาน หอยหลอด
มีสามรสกับหวานน้อยแล้วก็เป็นหอยลายค่ะ
อ๋อ อืม
ถ้าเป็นไม้ก็ไม้ละ10 บาท
เอามะลองชิมไหมเอาไหม เอาไหม
เอาวันนี้
ตรงนี้ของกินก็เยอะนะ ดูน้ำแข็งใสให้หลีด้วยนะ มีลูกตาลลูกชิด หมึกกระตอยโอ้ยนี่หอยเป็นขวดๆเนี่ยหอยดอง อุ้ยยังเป็นๆอยู่เลยเขายังขยื่นอยู่เลยเมื่อกี้แม่เห็นเขาขยื่น ปลากระพงทอดอันนี้หรือเปล่าที่ไม่ใช่ร้านนี้ใช่ไหมที่ว่าจะซื้อตอนแบบนี้ใช่ไหมอ๋อโอ้ปลาดุกฟูก็มีนะ ขายไม่แพงด้วยที่ดอนหอยหลอดนะคะดอนหอยหลอดเปิดทุกวันเลยนะคะ เปิดขายทุกวันวันธรรมดาก็จะคนเดินน้อยนะคะ
หอยนางรมยำได้แยกเครื่องยำได้นะครับดูก่อนได้เลย
คนเยอะก็คือวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะคะวันนักขัตฤกษ์2 ชุด 2 ชุด50 บาท เพื่อนๆ ถูกมาก2 ชุด50 บาท
อันไหนดีครับดูก่อนได้เลย
ถูกมาก
หอยนางรมยำได้แยกเครื่องยำได้
ว้าว ถูกมากนี่หอยอันนี้หอยอะไรคะ โอ้โอ้ โอ้โหน่ากินมาก โอ้มีปูด้วยมีขนมจากห่อหมกทะเลก็มีนะคะ นี่มีปลาจาระเม็ดทอดด้วยนะคะ หากินยากนะปลาจาระเม็ดน่ะ หากินยาก ปลากระพงทอด โอ้ตัวใหญ่มาก
ไม่ชิมก่อนมาชิมนี่ นี่มันเหนียวไง
อันนี้ตัวละ80เหรอหรือไง
จ้าตัวละ80
ปลากระพง
ใช่ อันนี้80 บาท กล่องหนึ่ง80 บาท
อันนี้ชุบแป้งเหรอฮะ
ใช่ค่ะ เป็นชุบแป้งค่ะ ชุบแป้ง อันนี้นะคะ เอาตักใหม่
อันนั้นคนละไซส์กันใช่ไหม
อันนี้ตัวใหญ่ค่ะ
ตัวใหญ่
เดี๋ยวเอาดีกว่า เอาไปกินนี่ปูอะไรอะเป็นก้ามมันใช่ไหม เป็นก้ามปู
เนี่ยตัวมัน
นี่ก็เป็นก้าม เผาแล้วเนี่ย เป็นก้าม
ประมาณ4 300ค่ะ
โอ้หยิบก็คืนที่เก่าค่ะ นี่กั้งกระดาน กั้งกระดาน อันนี้กั้งแก้วพริกไทยกระเทียม นี่กำลังย่างเลย
มีกั้งมีไข่นะตัวเล็กอะ
โอ้หอยตลับ หอยเชลล์หอยเชลล์อันนี้แมงดา ยำไข่แมงดา อันนี้ปูม้า แกะแล้ว พร้อมกิน พร้อมกินเลย
2 ตัว 80
ปลากระพง2 ตัว 80
200เลยจ้า
โอ้ปลากระพง อันนี้ผัดชา หอยตลับผัดชา ผัดน้ำพริกเผา โอ้พร้อมกินเลย
มีกุ้งอบเกลือมี150มี200ข้างล่างกุ้งเผา200จ้ะ
ช่วยกันยังเมื่อกี้
เหรอโอ้กุ้งตัวโตๆกุ้งตัวโตๆน้าแรมน้าแรมหอยเชลล์หัวมุม
มันเล็กพี่แต่ตัวมันอ้วนนะ
อ๋อ
ตัวอ้วนนะเนี่ย
ตัวอวบ
เออเนี่ยอ้วนอ้วนนะเขาให้ไปอ้วน
ว้าว